ท่านผู้ชมครับอันนี้คือร้านเจ๊กิมนะครับ จะอยู่บริเวณที่ผานกเค้าติดกับถนนเลย ก็คือว่า นักท่องเที่ยวที่เดินทางด้วยรถโดยสารนะครับ เขาก็จะมาจอดที่นี่ทุกคันเลย มีอาหารขายนะ แล้วก็มีที่ให้นอนพักด้านหลังร้านมีห้องน้ำ มีบริการทุกอย่างเลยนะครับ บริเวณด้านข้างร้านเจ๊กิมนะครับ ตรงนี้เลย จะเป็นรถสองแถวสีแดงครับ ใช้ในการเดินทางเข้าไปในอุทยานนะครับ ค่าบริการก็คือคนละ 30 บาท ครบ 10 คนลดออกนะครับ หรือถ้าจะเหมาก็คันละ 300 แล้วก็มีของฝากขายด้วยนะ เรา สั่งข้าวราดแกงด้านหน้าแล้วเราก็จะมาจ่ายตังค์ด้านในนะครับ นี่นะทุกคนพอเรามาถึงที่ด่านหน้าอุทยานก็จะมีการวัดอุณหภูมิ แล้วก็มาซื้อตั๋วเข้า นี่นะทุกคนจักรยานยนต์ 20 บาท รถส่วนบุคคล 30 แล้วก็ค่าบริการเด็ก 20 บาท ผู้ใหญ่ 40 บาทต่อคน จากนั้นเราก็จะมาที่ช่องนี้ซื้อค่าประกันนะครับในราคาคนละ10 บาทแล้วก็จะมีบริการรับฝากของที่ช่องนี้ หลังจากนั้นก็เดินมาอีกฝั่งหนึ่งสำหรับผู้ที่จองที่พักในระบบออนไลน์ครับให้ติดต่อที่ช่อง1คนที่เอาเต็นท์มาเองก็ติดต่อที่ช่อง2แล้วก็ช่อง3ช่อง4สำหรับติดต่อเช่าเต็นท์กับทางอุทยานนะครับค่าประกันอุบัติเหตุเจ้าหน้าที่ก็แนะนำว่าพอซื้อเสร็จแล้วก็ให้ถ่ายรูปคู่กับบัตรนี้ไว้นะเราเลือกพักเต็นท์นะทุกคนตอนนี้เรากำลังติดต่อเช่าเต็นท์ส่วนถุงนอนหมอนแล้วก็ที่รองนอนผ้าห่มไปติดต่อบนยอดเขานะนี่นะทุกคนด้านหน้าตรงนี้ก็คือศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะแล้วด้านหลังเนี่ย จะเป็นร้านอาหารร้านค้า ตอนนี้เราเขียนใบแท็กกระเป๋าเจ้าหน้าที่จะให้ใช้ชื่อคนเดียวกันทั้งกลุ่ม ขั้นตอนต่อไปลูกหาบก็จะนำกระเป๋ามาชั่งน้ำหนักนะครับพอเราชั่งกระเป๋าแล้วจะให้บัตรสัมภาระนี่มานะแล้วก็ไปยื่นข้างบนพร้อมกับจ่ายตังค์ส่วนน้ำหนักนี่ถ้ากระเป๋าเกินนะอย่างของเรา6 โลครึ่งเขาจะปัดขึ้นเป็น7 กิโลเลยนะ นี่นะครับเราถึงด่านทางที่จะเดินขึ้น ยอดภูกระดึงแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับเราต้องมาลงชื่อให้ตัวแทนกลุ่มหนึ่งคนนะครับลงชื่อใบที่เราซื้อตอนด่านทางเข้าข้างหน้าก็เอามายื่นให้เจ้าหน้าที่ที่ช่องนี้นะครับ
รวบรวมมาเลยมาทั้งหมดรวบรวมมา
ตรงนี้จะเป็นป้ายที่บอกจุดต่างๆนะครับที่เราต้องเดินผ่าน ระยะทาง ประมาณ9 กิโลนะครับกับ50 เมตร ถึงจะถึงที่พักบนยอดเขา ตอนนี้เป็นเวลา 7:04 น.นะครับเดี๋ยวลองดูว่าเราใช้เวลาเท่าไหร่ ทุกคนดูทางเดินขึ้นโห
2,000 years later.
ทุกคนเราถึงซำแฮกแล้ว ระยะทาง1 กิโลเป็นที่พักแรกของภูกระดึงนะ ทุกคนดูบรรยากาศสิ สวยมากเลยอะ ช่วยกันซื้อหลายร้านนะทุกคนจะได้ช่วยกันกระจายรายได้ให้แม่ค้าด้วย โอ้ร้านนั้นมีคนละครึ่งด้วยทุกคนพร้อมเพย์ก็มีทุกคนอย่าลืมซื้อแตงโมที่ภูกระดึงนะเขาว่าเป็นแตงโมที่อร่อยที่สุดในโลกแหละชิ้นละ10 บาท พอเลย ซำแรกมาปุ๊บต่อไปก็จะเป็นทางที่เดินง่ายง่ายกว่าตอนแรกนะ จะเป็นทางลาบผสมกับ ทางขึ้นเนินทางชันอย่าเพิ่งถอดใจนะบางคนถอดใจตั้งแต่ซำแรกผ่านซำแรกไปได้ก็สบายแล้วทุกคนเนี่ยนะทุกคนระหว่างทางที่เดินขึ้นภูเนี่ย มันก็จะมีไม้แบบเนี้ย ตลอดทางเลยเว้ย แต่เราก็รู้อยู่แล้วแหละว่ามันคืออะไรแต่แฟนเรามันไม่รู้เว้ย รู้ไหมมันคิดว่าไอเนี่ยเขาเอาไว้ทำอะไร ตาล เขาเอาไว้ทำอะไรไอ้นี่
ช่วยได้จริงๆค่ะ
ทุกคนดูความคิดมันคิดว่าเขาอะทำไว้สำหรับให้ทำอย่างเงี้ยให้ยืดขา ตายตายเนี่ยจริงๆอ่ะคือเขามีไว้ให้ลูกหาบ เอาไม้หาบมาพักวางของไว้นะทุกคน ซำกอซางนะ เป็นจุดพัก จุดที่2ยิ่งขึ้นมาสูงๆอ่ะแต่ละซำก็จะเริ่มเย็นขึ้นนะทุกคน ซำกกหว้าแล้วนะทุกคน ใกล้ละ ใกล้จะหมดแรงแล้วทุกคน ซำกกโดนแล้ว ตอนนี้ผมอยู่ที่ซำแคร่นะครับเป็นซำสุดท้ายแล้วหลังจากนี้อีก1 กิโลเมตร ก็จะถึงทางลาบแล้วถึงหลังแป บันได สุดท้ายก่อนถึงหลังแปหมดแรงเลยนะทุกคน เราถึงหลังแปแล้วนะ ลมแรงมากทุกคนแรงจริง ตอนนี้เวลา 10:46 น.เดี๋ยวพาไปดูวิว ที่หน้าผา เดี๋ยวหลังจากนี้เราต้องเดินทางลาบไปที่จุดกลางเต็นท์อีก3 กิโลครึ่งโดยประมาณ ต้นสนข้างหน้าที่ทุกคนเห็นเนี่ย เป็นไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งของภูกระดึงนะ เพราะว่าเป็นต้นไม้ต้นเดียวเลยอะที่เกิดขึ้นมาแล้วก็อยู่ตรงกลางถนนอะ ทางคนเดินไปเดินมา ตรงนี้เขาเรียกว่า ลานกลางเต็นท์วังกวางนะทุกคน ก่อนอื่นเราก็ต้องมาที่ตรงนี้ก่อน ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว เพื่อมาติดต่อเช่าหมอนผ้าห่มแล้วก็แผ่นรองนอน ตรงนี้คือศูนย์นักท่องเที่ยวที่เราไปติดต่อจ่ายตังมาเมื่อกี้นะ แล้วเราก็เอาใบเสร็จ มาติดต่อที่ตรงนี้เลย แล้วก็รับหมอนแผ่นรองนอน ส่วนผ้าห่มอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพาไป ตรงนี้เป็น อาคาร รับผ้าห่ม จะอยู่ฝั่งตรงกันข้าม กับอาคารเมื่อกี้เลยเยื้องๆหน่อยนะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่จุดเช่าจักรยานแล้วนะครับจุดเช่าร้านจักรยานเนี่ย ก็จะอยู่ เยื้องๆกับ เนี่ยที่ทำการ ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับ ฝั่งตรงข้าม จักรยานก็จะมี2แบบก็คือล้อเล็กกับล้อโต อันนี้ก็จะเป็นเวลาทำการนะครับ พร้อมให้บริการ 8:30 น.อันนี้เป็นโซนร้านอาหารนะครับ อาหารที่ผมไปกินเมื่อสักครู่คิดราคาออกมาแล้วก็อยู่ที่220 บาท น้ำแข็งเนี่ย จะตกอยู่ที่แก้วละ10 บาท ส่วนอาหารราคาก็จะไล่เลี่ยกันนะครับ ทุกร้านจะอยู่ที่ประมาณ70 บาท ผมว่าราคาตรงเนี้ยมันแลกกับค่าลูกหาบที่เขาต้องจ้างแบกขึ้นมาครับ เนี่ยนะทุกคนตอนนี้เจ้าหน้าที่เขากำลังมาเก็บขยะ คือที่เห็นเนี่ยคือขยะวันเดียวนะ แล้วรอบนี้คือรอบที่4 อันนี้คือรอบบ่าย คือขยะเยอะมาก เราอยากให้ทุกๆคนอ่ะช่วยกันดีกว่า คือแบบ เราเห็นเจ้าหน้าที่แล้วเรา โอ้เยอะเหมือนกันนะ ตอนนี้เป็นเวลา 15 นาฬิกาพอดีนะครับ กระเป๋ามาถึง
เราให้ลูกค้าตั้งแต่7 โมงเรา
ผมก็ ให้กระเป๋าลูกหาตั้งแต่7 โมงนะครับ ตอนนี้กระเป๋าก็เพิ่งมาขึ้นมาถึงตอน 15 นาฬิกา ตอนนี้เป็นเวลา 17:30 น.ตามร้านค้าต่างๆ ก็จะมีบริการเป็นชาบู แล้วก็หมูกระทะ เขาก็จะตั้งหน้าร้านให้ดู ประมาณนี้นะ ทุกร้านเลยนะครับ ชอบร้านไหนก็ เลือกแวะ ทานได้เลย ราคาเท่ากันหมดทุกร้านนะครับ เยอะเหมือนกันนะทุกคนดูสิ เนี่ยเป็นจานก้นลึกได้เยอะเลยอ่ะ แล้วก็ได้ข้าวผัดด้วย น่ากินไหม ใครเคยกินร้านไหนก็ลองรีวิวใต้คอมเมนต์แชร์ความคิดเห็นกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 4:25 น.นะสำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการไปดูพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ ทุกคนต้องเตรียมตัวให้พร้อมก่อน 5:00 รวมตัวกันที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยววังกวางนะครับ เจ้าหน้าที่จะพาเดินไปตอน 5:00 นะ ตอนนี้ผมอยู่ ศูนย์บริการนักท่องเที่ยววังกวางนะครับ เวลา 4:42 นะครับ รอนักท่องเที่ยว มารวมตัวกันแล้ว 5:00 จะออกไปดูพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ
I see the constellations. They remind me that this life cannot be lost forever. I watch my generation. It's so evident this world will soon be gone. Will soon be gone.